สวัสดีครับจะพาเพื่อนมาถอดประกอบลานสตาร์ทของ Makita EBH34U ครับ วิธีการถอดประกอบเป็นยังไงไปติดตามพร้อมกันเลยครับ เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องหลายปีแล้วนะ อายุการใช้งานก็น่าจะเกือบ10 ปีแล้วมั้ง มันเหลือเก็บไว้ครับ คือสมัยตอนที่ผมเด็กๆนะก็ยังได้ใช้อยู่นะ ก็เคยรื้อ 2-3 รอบเครื่องรุ่นนี้หลังจากนั้นมันซ่อมไม่ไหวครับ พวกหาอะไรอะไรมันก็หายากก็เลยทิ้งไป เหลือแต่ชุดสตาร์ทที่ยังเก็บไว้อยู่ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการกันครับ ก่อนอื่นเลยก็ตัดเชือกออกก่อนนะ เชือกรุ่นนี้ มีขายนะครับสำหรับเชือก แต่ว่าอะไหล่พวกในเครื่องของมันนะมันหาไม่ได้หายากมากๆเลย เครื่องลานสตาร์ทตัวนี้มันยังใช้งานได้ดีอยู่นะ เดี๋ยวจะรื้อออกมาแกะออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ มีน็อตสกรู หัวแฉก1ตัวครับ แล้วก็มีลานสตาร์ท1ตัว ลานถอดออกมาแล้ว มันจะไม่มีสปริงติดออกมานะ สปริงมันจะอยู่ที่เสื้อลานสตาร์ทด้านในเนี่ย ผมหนีบออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะ เราต้องค่อยๆหนีบออกมานะ พอแกะสปริงออกเนี่ยระวังสปริงมันดีดด้วยครับ หลังจากที่ถอดเสร็จครับเราก็จะมาประกอบครับ เวลาเราใส่สปริงครับ เราต้องเอามือข้างนึงเนี่ยช่วยกดไว้อีกข้างนึงก็หมุนสปริงให้มันลงร่องนะ ทำตามคลิปเลยครับ ค่อยๆหนีบเข้าไปเรื่อยๆนะ ใจเย็นๆ เราอย่าใจร้อนครับ เวลาใส่สปริงพวกนี้ เพราะบางทีถ้าหากใจร้อนเกินไปเดี๋ยวสปริงมันหลุดออกมาดีดใส่ตัวเราได้ เดี๋ยวได้รับการบาดเจ็บได้ เราต้องค่อยๆใส่ครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปนะ สปริงมันไม่ได้แน่นไม่ได้แข็งเหมือนกับพวก ลานสตาร์ทที่เป็น ชุด เขาเรียกว่า ชุดสตาร์ทเบา มันจะมีรุ่นที่เป็นชุดสตาร์ทเบาเวลาถอดออกมาบางทีสปริงมันหลุดนะโอ้โคตรแข็งเลยครับ กว่าจะใส่ได้ต้องใช้ครีมช่วยหนีบ แต่อันนี้มันสปริงมันตัวเล็กนิดเดียวเอง ก็ไม่แข็งมากครับ เวลาใครเจอปัญหาสปริงมันขาด เราก็สามารถนำสปริงไปลนไฟให้มันอ่อน แล้วก็หนีบให้มันเป็นรูปทรงเหมือนกับของเดิมมันได้ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆครับ สปริงมันสั้นนิดเดียวเอง เราก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย หรือว่าพวก เสื้อนะครับ พวกเสื้อของลานสตาร์ทที่มันล็อกสปริงอยู่เนี่ย ถ้าหากมันเกิดการสึกหรอ เราก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย เพราะบางทีซ่อมมันไม่คุ้มครับ ทำได้แป๊บเดียวดึง 3-4 ทีบางทีนะ ไปดึงนะฮะอาจจะได้ 10-20 ทีก็ใช้ไปประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะก็เป็นอีกอย่างเงี้ยมันหลุดบ่อยๆหลุดบ่อยเกินก็ แนะนำให้เปลี่ยนใหม่เลยครับ แต่อันนี้สภาพมันยังดีอยู่เอามาถอดให้เพื่อนๆได้ดูกัน เวลาเราหมุนไอตัวชุดใส่เชือกเนี่ย ต้องหาจังหวะดีๆนะ มันจะมีร่องที่ใส่กับสปริงอยู่ เราต้องใส่ให้มันตรงกันครับ ยึดน็อตให้แน่น หลังจากนั้นเราก็จะหมุนตามในคลิปเลยครับ หมุนเพื่อที่จะให้ลานสตาร์ทมันทำงานนะพร้อมทำงาน เชือก เวลาเราดึงเชือกเนี่ยมันจะได้ดีดกลับครับ หลังจากนั้นก็เอาเชือกสอดใส่รู มันจะมีรูหนึ่งอยู่แบบนี้ปึ๊บหลังจากนั้นก็ test ดูครับ ลอง test ดึงดูไอเนี่ยมันยังดึงไม่สุดนะ มันยังดีดกลับไม่สุด เชือกมันยังเหลืออยู่นะครับ เชือกมันโผล่ออกมาเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะหมุนอีกครับ หมุนอีก เอาให้สปริงมันตึงกว่านี้อีกครับ เนี่ยเอาหมุนเพิ่มอีกสัก 2-3 รอบก็พอครับ หลังจากนั้นก็ดึงเชือกสอดออกมาตรงรูเหมือนเดิม แล้วก็ดึง test ดู ปลายเชือกใช้ไฟลนครับ เราจะได้สอดใส่รูง่ายๆ เพราะบางทีเนี่ยตัวดึงสตาร์ทรูมันเล็กมากเลย เล็กมากสอดใส่ยาก เราต้องใช้ไฟแช็กลนปลายให้มันแหลมๆ ถ้าไม่แหลมก็เอาให้มันทู่ๆนิดนึงอ่ะนะแล้วก็เสียบเข้าไปครับ มันจะได้เสียบง่ายๆต้องค่อยๆหมุนนะ อันนี้ค่อยๆหมุนเข้ามันถึงจะเข้า แล้วใช้ครีมช่วยหนีบครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการครับ ถอดประกอบชุดลานสตาร์ทของเครื่อง makita ครับ รุ่นนี้มันสมัยเกือบ10 ปีคืนหลังแล้วมั้ง ยังเก็บไว้อยู่ครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้อะไรหรอก ก็เอามาถ่ายทอดให้ดู